เวลาที่หมออยู่กับอาจารย์เอกตอนนี้17 ปีเนี่ยหมอจะเริ่มดึงนักธุรกิจกิฟฟารีนขึ้นมา
ครับ
ตีคู่กันว่าทำไมบางคนใช้เวลาอยู่กับวิกฤตแล้วแย่บางคนใช้เวลาอยู่กับวิกฤตแล้วรุ่งเพราะว่าความคิดมันสวนกันตลอดเวลา
ครับ เพียงแค่ปรับมุมของความคิดนิดหน่อยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าคือเผอิญว่าเวลาเนี่ยมันผ่านไปทุกวันแล้วมันเอาคืนไม่ได้นี่พอเราเวลาเรามีวิกฤตปั๊บเรามีทรัพยากรอยู่หนึ่งอย่างก็คือเวลา
ค่ะ
หลายคนลืมดูว่าเฮ้ยเรามีต้นทุนเวลาเพิ่มทุกวันทุกวันแต่กลับไม่ใช้ตรงนี้นะครับบางคนมาโรงแรมอินทราก็คล้ายๆกับเหตุการณ์เดียวกันบอกว่าโอ้มันมีค่ารถ เปลืองค่ารถอยู่บ้านประหยัดกว่านะครับพอเขาบอกว่าอยู่บ้านประหยัดกว่ามาโรงแรมอินทราเปลืองค่ารถเนี่ยบางทีเขาก็เลยลืมไปว่าการมาเพื่อมาเอาต้นทุนในบางอย่างที่โรงแรมอินทราเนี่ยกลับไปสร้างกำไรหลายคนคิดต้นทุนกำไรไม่เป็นคิดแค่ค่าเดินทางแต่ลืมดูว่าถ้ามาแล้วเนี่ยจะสามารถเอาความรู้หรือเอาข้อมูลเนี่ยไปสร้างกำไรได้มากกว่าค่าเดินทางเนี่ยอีกหลายร้อยเท่านึกออก
หลายคนคิดว่าประหยัดให้มากที่สุดแล้วจะเหลือเงินมากที่สุดถ้าเป็นอาชีพนักธุรกิจคิดแบบนี้ไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะถ้าทำงานประจำหรือเป็นข้าราชการคิดแบบนี้ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนักธุรกิจคิดแบบนี้ไม่ได้
ครับ
นักธุรกิจจะคิดว่าประหยัดให้มากที่สุดแล้วจะเหลือเงินมากที่สุดเงินมันจะลดเพราะว่าธุรกิจมันต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าและธุรกิจเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายตัวท่านก็มีค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนลูกค่าใช้จ่ายในบ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับอะไรที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยเราต้องคิดอย่างเดียวเลยว่าบริษัทลูกของทุกท่านต้องโตขึ้นเพราะถ้าไม่โตขึ้นไม่สร้างเม็ดเงินมากขึ้นท่านอยู่อย่างมีความสุขในอนาคตไม่ได้แน่นอน
ครับ
กับเงินที่มีเพียงเท่านี้รับรองว่าไม่มีความสุขในอนาคตแน่นอนเพราะว่าในอนาคตจะต้องใช้เงินมากขึ้นกับสิ่งเดียวกัน ไก่ 1กิโลหมู1กิโลในอีก3ปีข้างหน้าไม่ใช่ราคาเท่าวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้
นะคะลูกโตขึ้นใช้เงินคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายอายุมากขึ้นใช้เงิน
ครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งครับคุณหมอพอจิตเราตกเนี่ยเราจะนึกถึงตัวเองอย่างที่คุณหมอบอกลืมไปว่า Network Marketing เนี่ยเรามีทีมเวิร์กหรือมี downline ทีนี้คนอย่างที่คุณหมอบอกว่าน้ำมันแพง ไม่ไปขยายงานดีกว่าจะได้ประหยัดค่าน้ำมันพอ downline เนี่ยเขาไม่เห็น upline เนี่ยมีความเคลื่อนไหว ท่านว่า downline มีโอกาสนิ่งตามนะครับ นิ่งตามเช่นกันเหมือนคนที่บอกว่าสมมุติว่าไม่มาอินทราดีกว่าจะได้ save ค่าเดินทางตรงนี้จะได้ประหยัดเนี่ยพอ upline ไม่มา downline จะมาไหมครับไม่มามันเหมือนกับว่าการประหยัดค่าใช้จ่ายที่คุณหมอบอกเนี่ยมันทำให้บรรยากาศของทีมเนี่ยมีดาวยอดธุรกิจก็ลดลงส่งผลกับกลายเป็นว่ารายได้เขาเนี่ยลดลงไปด้วย
คือเป็นนักธุรกิจนะกิฟฟารีนเนี่ยมันแทบไม่ต้องลงทุนอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายต่อยอดธุรกิจซึ่งอันนี้คนทำการค้าจะรู้จักกันดี
ครับ ครับ
หมายความว่าอาจจะต้องแบ่งเงินประมาณ 10-20% ของรายได้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจท่านนึกออกไหมคะ
ครับ
สำหรับตัวท่านไม่ต้องทำอะไรบริษัทเปิดร้านให้ทุกแห่งละเปิดศูนย์ให้ทุกแห่งละหน้าที่ของท่านค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจอาจจะหมายถึงการขับรถพา downline มาประชุม
ครับ
นะคะหรืออาจจะหมายถึงการบางทีประชุมเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางบ้าง โดยใครเลี้ยง upline เลี้ยงบ้างไม่ใช่หารกันหรือบางคนนี่แกหนักกระทั่งให้
ครับ อา
downline เลี้ยงเลย
อืม
นะคะ
อ๋อ <chuckles>
อันนี้ก็ <laughs> เข้าใจว่าพูดไหม
ครับ
นะคะบางคนเป็นนักธุรกิจประเภทแปลกมากเลยนะคะ
ครับ
พี่ขับรถพาเธอมาแล้วขากลับเธอเลี้ยงข้าวพี่บ้าง
อืม
คิดแบบนี้ได้ไหมเนี่ย สำหรับคนเป็นนักธุรกิจคิดแบบนี้ไม่ได้
ครับวิธีการสุดท้ายแล้วครับคุณหมอการจะทำให้แรงบันดาลใจของเราเนี่ยมันส่งต่อไปยังคนอื่นด้วยสมมุติว่าวันเนี้ยผมอยู่ใกล้คุณหมอแรงบันดาลใจผมเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยเผอิญว่าผมเนี่ยมี downline ทีนี้จะทำยังไงให้ downline ของผมเนี่ยเกิดพลังฮึดหรือเกิดแรงบันดาลใจแบบเราเราอาจจะฉุดตัวเองขึ้นได้แต่เราอาจจะขาดวิธีการในการฉุดคนอื่นที่จิตตกขึ้นมาครับ
มันคือต้องดึงบรรยากาศค่ะ
ครับ
นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดกันตัวต่อตัวแล้วยังทำหน้าเหี่ยวอยู่เนี่ยนะคะท่านต้องดึงเขาออกมาจากความเหี่ยวด้วยการให้เขาไปเจอคนที่ไม่เหี่ยวซึ่งอาจจะไม่ใช่เรานะ
อืมครับ
ใช่ไหมคะเช่นอาจจะเป็น sideline หรืออาจจะมาที่โรงแรมอินทรานี้เพื่อให้ได้เห็นอะไรใหม่ๆวันนี้หมอว่าโลกใบนี้มันให้อะไรกับคนไทยอย่างหนึ่งนะคะขอให้ท่านเชื่อหมอนะว่าในวิกฤตมีของขวัญให้ท่านเสมอ
ครับ
นะคะเมื่อไหร่เจอแรงกดดันเมื่อไหร่เจอสิ่งที่บีบคั้นธรรมชาติจะให้ของขวัญอย่างหนึ่งกับท่านเสมอถ้าท่านเลือกที่จะหยิบของขวัญนั้นมาใช้นั่นคือความแข็งแกร่งและความเข้มแข็งค่ะนะคะอย่างชาวจังหวัดภาคใต้ล่างเขาจะได้ของขวัญคือความเข้มแข็ง ซึ่งพวกเราอาจจะยังไม่ได้แต่ในวินาทีเนี้ยที่เศรษฐกิจมันบีบคั้นทั้งโลกแล้วเนี่ยของขวัญชิ้นนี้ท่านจะเอาหรือไม่เอาคะ เอาไหมเอาไหมคะเอามันมาสร้างพลังอย่าให้มันมากดดันหรืออย่าให้มาบีบคั้นเรานะคะพยายามเจริญจิตเจออะไรเนี่ยให้นิ่งทำใจให้นิ่งทำใจให้นิ่งนิดนึงเอาสติกลับมาแล้วลองคิดซิว่ายังไงยังไงชีวิตนี้ก็ต้องสู้แล้วจะสู้แบบไหนเหรอสู้แบบให้ตอนจบมันเป็นแบบไหนเหรอจนเหมือนเดิมจนกว่าเดิมแย่กว่าเดิมหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นท่านหยิบทุกอย่างได้ใน Giffarine เพราะเรามีให้ท่านหยิบใช่ไหมล่ะ
ครับ
และการหยิบเนี่ยมันไม่ได้เสียเงินอะไรมากมายอยู่ที่ว่าท่านจะทำอย่างไรกับชีวิตที่เหลือมากกว่านะคะ
ครับ
คนไทยต้องคิดเยอะแล้วค่ะปลายปีนี้หมอก็บอกนักข่าวนะว่าคนไทยต้องคิดเยอะละ คิดอันดับแรกก็คือต้องเป็นนักสู้เพิ่มขึ้น คนที่ขยันกว่าเราเนี่ยนะคะน่ากลัวกว่าเราเนี่ยคือหลายประเทศในอาเซียนค่ะอาจารย์เอก
ครับ เหมือนกับว่าวิถีของเขาเนี่ยถูกกระตุ้นตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าต้องทำงานนะคุณหมอ
หมอจะบอกให้เลยนะคะว่าเมื่ออาเซียนเปิดไปปุ๊บเนี่ยคนที่ต้องปรับตัวอย่างแรงมากๆเลยเนี่ยมี3ประเทศ คือไทยคือลาวและคือกัมพูชาค่ะนอกนั้นเนี่ยอาเซียนจะเป็นบวกกับเขาหมด คนพม่าอึด
ครับ
นะคะคนเวียดนามขยันขยันสุดๆเลยทั้งขยันทำงานทั้งขยันเรียนคนมาเลมีกำลังซื้อเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้แรงงานเนี่ยจะบีบเข้ามาในประเทศไทยแล้วท่านรู้ไหมว่าเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยเวลาแรงงานไทยจะถูกเปรียบเทียบว่าถ้าจ้างคนไทยคนหนึ่งกับจ้างต่างชาติคนหนึ่งในเงินเท่ากันและประสิทธิภาพต่างกันเขาต้องเลือกจ้างคนที่มีประสิทธิภาพมากกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนไทยคนลาวและคนกัมพูชาเนี่ยจะต้องมองผลกระทบตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่านิสัยของคนไทยคนลาวและกัมพูชาจะคล้ายกันคือเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนที่ชีวิตง่ายๆแล้วเราอาจจะไม่เจอแรงบีบคั้นเยอะ
ครับ
นะคะแต่คนในประเทศที่เหลือเนี่ยเจอแรงบีบคั้นมากกว่าเราเยอะเขาได้ของขวัญชิ้นนี้มานานนะคะนานจริงๆจนกระทั่งวันนี้หมอต้องสอนให้คนไทยเอาวิกฤตมาหยิบของขวัญชิ้นนี้มาใช้
ครับ
นะคะ
เอาละครับวันนี้หลายๆท่านนะครับก็คงได้ทราบว่ามีประโยคที่เราสามารถนำไปใช้ได้เลยว่าในทุกๆวิกฤตมีของขวัญให้กับเราเสมอและผมก็เชื่อว่าในช่วงนี้จนถึงปลายปี Giffarine เองเตรียมของขวัญพิเศษมากมายนะครับเพื่อให้ท่าน
ของขวัญที่ไม่ใช่วิกฤตนะ
ที่ไม่ใช่วิกฤตนะครับ
<laughs> ของขวัญที่สดชื่นให้กับท่านพี่แต่หมอบอกว่าให้ท่านมองวิกฤตเป็นของขวัญเท่านั้นเองนะคะ
ครับ และเราเชื่อว่าเราจะทำ2เดือนส่งท้ายปีนี้ทำงานด้วยความสนุกสนานอย่างแน่นอนและพบกับการเสวนาของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ